มาชวนเพื่อนๆทำ cookie ดาร์กโกโก้ choc chip มาร์ชเมลโล่กัน สูตรนี้อร่อยทำง่ายและไม่ยุ่งยาก เราจะใช้ผงโกโก้ Dutch Choice สีเข้มเป็นผงโกโก้แท้ 100%เนื้อเนียนสีเข้มสวยมากเพื่อนๆ เราจะผสมผงโกโก้เข้ากับน้ำมันที่เราอุ่นเอาไว้ให้มีความร้อนเล็กน้อย ตัวผงโกโก้จะได้ละลายได้ดีเวลาเอาไปทำขนมจะได้สวยงาม พักไว้สักครู่แล้วไปเตรียมส่วนผสมต่อไปกัน เราจะใช้ไข่ไก่เบอร์1 2 ฟองผสมเข้ากับน้ำตาลทรายแดงและน้ำตาลทรายขาว คนจนน้ำตาลละลายแล้วค่อยใส่โกโก้ที่เราเตรียมไว้ ลงไปผสมและค่อยๆตะล่อมให้เป็นเนื้อเดียวกัน ส่วนของแห้งเช่นแป้งสาลีผงฟูและเกลือ ให้เราค่อยๆล่อนลงไปในชามผสมเนื้อแป้งจะได้ไม่จับตัวเป็นก้อน จากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน เราก็จะได้เนื้อ cookie โกโก้ที่มีความหนืดประมาณนี้เลยเพื่อนๆ เติม choc chip ลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความอร่อยตอนกิน เราจะแบ่งเนื้อ cookie โดยใช้ช้อนตักไอศครีมประมาณ 3 เซนนะ เพราะเดี๋ยวเวลาเรานำไปอบเนี่ยเนื้อของ cookie ก็จะแผ่ขยายขึ้นอีกเล็กน้อย ถ้าตักเป็นก้อนใหญ่เนี่ยชิ้นเขาก็จะใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆ ตกแต่ง cookie ด้วยมัชเมลโล่ชิ้นเล็กเพื่อเพิ่มความน่ากิน เสร็จแล้วก็นำไปอบประมาณ 12-15 นาที อบเสร็จก็นำมาบีบช็อกโกแลตเพิ่มด้านบนอีกเล็กน้อย เท่านี้เราก็ได้ cookie ดาร์กโกโก้ choc chip มาร์ชเมลโล่เอาไว้ทานกันแล้วเพื่อนๆ ชิ้นไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปพอดีคำ เหนียวนุ่มกรอบอร่อยทำง่าย ตรงมาร์ชเมลโล่ถ้าเอาไป burn ไฟเล็กน้อยก็จะสวยงามน่ากินขึ้น ลองทำกันดูนะ